โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ดสิบสี่ คน โดยมีดร.สุวิชยาชินธนาชูกิจ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายจินนะนานนท์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวประกายบำเรอ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางจิรัชยาศิลปชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนายสุวิจักษ์ศรีสมพร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน คำขวัญของโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ อุดมการณ์คุณธรรมคือ ความมีวินัย และจิตอาสา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ นำโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มาพัฒนานักเรียน ครูและบุคลากร ให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผ่านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่นำมาพัฒนาสู่การปฏิบัติคือ เฟื่องฟ้าโมเดล ซึ่งได้แก่ การสืบสานพระราชปณิธานศาสตร์พระราชา มีความเป็นเอกภาพของทีมคุณธรรม โดยใช้แหล่งเรียนรู้คุณธรรมที่หลากหลายภายในโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะเครือข่ายคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับติดตามของผู้บริหาร โดยใช้หลักธรรมาภิบาล อาศัยความร่วมมือระหว่าง ผู้บริหาร ครู นักเรียน พ่อแม่และผู้ปกครอง แก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของนักเรียน นำไปสู่ครอบครัวคุณธรรม เพื่อให้โรงเรียนดำเนินงาน ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม ที่ประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งโรงเรียนได้ใช้นวัตกรรมนี้ ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสู่เป้าหมาย ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรม โดยใช้ครูประจำชั้น และครูประจำหอนอนเป็นฐาน แบบมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิผล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ในปีการศึกษา ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับ สาม ดาวครบทุกข้อ พร้อมเอกสารหลักฐานรายงาน โรงเรียนได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สี่ ดาว เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เอกสารประกอบระดับ สี่ ดาว ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สี่ ดาว โรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบ สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการทำกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรม เช่น พุทธศาลา ห้องนิเทศการธงไตรรงค์ธำรงไทย ห้องสมุด สาม ดี โดมอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมโรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และมีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประเมินผลกิจกรรม และนำผลจากการดำเนินงานมาวิเคราะห์ เพื่อค้นหาปัญหาและสาเหตุของปัญหา ร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน นำคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน จนทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ และมีการเผยแพร่ข่าวสารด้านคุณธรรม ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์โรงเรียน จดหมายข่าว กลุ่มไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก โรงเรียนคุณธรรมอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการสร้างเครือข่ายภายนอกในการดำเนินโครงการ มีเครือข่ายประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาสงเคราะห์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ องค์กรทางศาสนาในชุมชนใกล้โรงเรียน เช่น วัดพิมลธรรมาราม วัดพัฒนาวราราม วัดพุทธโคดม และสร้างเครือข่ายกับมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในการปลูกฝังคุณธรรม จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับชาติหลายรางวัล อาทิ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง และระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลเกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานศึกษารางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับภูมิภาค เกียรติบัตรระดับทองอันดับหนึ่ง รางวัล ไอ คิว เอ Award การประกันคุณภาพการศึกษาระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ติดต่อกัน รางวัลบรรณศาสตร์สมโภชการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ซึ่งทุกรางวัลที่ได้รับ ล้วนเป็นผลเชิงประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง และชุมชนตลอดมาต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ดรสุวิชยาชินธนาชูกิจ เป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความเข้าใจ ต่อคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเป็นอย่างดี โดยการเป็นวิทยากรในการเผยแพร่ ด้านคุณธรรม ต่อหน่วยงานต่างๆ มีโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐที่ชัดเจน บริหารงานด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม เป็นที่ประจักษ์ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ อาทิ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และด้านวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการยกย่องเป็นคนดีผู้ปิดทองหลังพระ รางวัลต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน รางวัลผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเชิดชูเกียรติ Super Leader and Super Teacher รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการจัดกิจกรรมที่เน้นคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับนักเรียน มีการใช้สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน มีความสามารถเป็นวิทยากรคุณธรรม ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยมีรูปแบบและเทคนิคต่างๆที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูในโรงเรียน โดยจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ด้านคุณธรรม และเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก ครูมีนวัตกรรมการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม ได้แก่ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ให้กับโรงเรียนประชาพัฒนาบ้านแฮด โรงเรียนบ้านวังเวินกุดหล่ม โรงเรียนบ้านวังว่า และโรงเรียนหนองแซงวิทยาคม ครูมีความประพฤติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีศรีราชประชานุเคราะห์ รางวัลครูดีของแผ่นดิน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม เป็นแบบอย่างให้แก่โรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิ เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงงานออมดีมีเงินเก็บ ปลูกฝังจิตอาสา พัฒนาคุณธรรม บัดดี้คู่คิดพิชิตใจ ใฝ่การเรียน เมื่อพอเพียง หนูก็เพียงพอ และโครงงานคุณธรรม เรียนไม่โดด อยู่ในโหมดน่ารัก เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำเสนอโครงงานคุณธรรมต่อสาธารณชน ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา หน่วยงานต่างๆในชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ต่อคุณธรรมอัตลักษณ์ ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าหนึ่ง จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ได้รับรางวัลเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง มีความกตัญญู มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ มีวินัย และมีจิตอาสาอยู่เสมอ มีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี จนได้รับรางวัลจำนวนมาก อาทิ รางวัลเยาวชนดีเด่น ผู้นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ สองปีซ้อน รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้น จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาแล้วนั้น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ความพร้อม ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาคุณธรรมอย่างยั่งยืน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน ส่งต่อความดีไปยังชุมชน อันจะส่งผลให้ประเทศชาติ เป็นสังคมอุดมปัญญา พร้อมคุณค่าคุณธรรมสืบไป